ค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ย มาทางฝั่งของตึกฟ้ากันบ้าง คือเขากำลังจะเดบิวต์บอยกรุ๊ปวงใหม่ แล้วก็เหมือนจะเป็น pre-release แบบเป็นเพลงปล่อยออกมาก่อนให้ได้ชิมลาง ชื่อเพลงว่า UmmGreat ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นไงอ๋อชื่อวง KickFlip นะคะ ถ้าให้เดาก็คือน่าจะอายุน้อยกว่าฉันเช่นเคย กูจะเปิดฟาร์มลูกเพิ่มอีกแล้วนะคะ อ่ะ มา อุ๊ย เพลง2 นาทีครึ่งอะ เริ่ม ฉากขาวเลย ฉากขาวเพราะว่าเพลงดังค่ะน้อง อุ๊ย โอ้ แรงมาก วายมึงจะตลอดมาก มออืมอืมเคร มอมออืมอืม โอ้โอ้ อืมเครอืมมอมออืมอืมเครโอ้ยกูร้องได้แล้ว หลอนหูอยู่แล้วเนี่ย วายวายอุ้ยหล่อมาก คือมีทั้งไทยว่าแบบหล่อเข้มเลย แล้วก็มีไทยว่าแบบ นุ่มฟู เออ น่าเอ็นดู อุ๊ยสีเขียวหล่อมากคุณนะสีเขียวหล่อมาก หล่อจริงๆมึงท่านนี้ไม่ใช่สีเขียวที่หล่อที่สุดอะ จะหุกแล้ววะ อึงเครอึงอ้ออ้ออึงอึงเครอุ๊ย หลอนหูเลย หลอนหูเลย อึงเครอึงมอมออึงอึงเครอึงเครอึงมอมออึงอึงเครอู้ย กูร้องได้เลยเลย อุ้ยเปิดประตูหล่อมากตะกี้ คือเขาทำมือไงวะ ทำงี้ปะ <laughs> ทำไมเป็นน่ะ น่าจะใช่ อุ๊ยเอาเลย2 นาทีครึ่ง2 นาทีครึ่งสิ่งที่ได้คืออึ้งเครอึ้งเมาะเมาะอึ้งอึ้งเครเลย เลย มันเอานะ เฮ้ย ตึกฝาเขาเดินเกมแล้ววะ ตั้งแต่ต้นปี เอาตั้งแต่ต้นปีเลย วีคุณนะ หล่อมาก center หล่อมาก แล้วก็ center หล่อมาก เสื้อเขียวก็หล่อ เปิดประตูยังหล่อเลย คือแบบ กูจะอยู่ยังไงเนี่ย มึงกูอยากปิดฟาร์มลูกว่างแต่ว่าคือแบบ คือมันปิดไม่ได้เลยอ่ะ มันงอกทุกวันเลยอ่ะ ตายค่ะ ขอไปศึกษาหาข้อมูลก่อนละกัน KickFlip ใช่ไหม KickFlip จดเลยว่าแบบ อุ๊ย center หล่อมาก เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลแล้วว่า center คือใคร เปิดประตูคือใคร แล้วก็เสื้อเขียว เสื้อเขียวคือใครเลยแบบสามคนนี้คือเตะตาพี่มากจริง แล้วก็ อีกคนหนึ่ง น้องที่แบบหน้าชัดที่สุดที่แบบโค้งชัดๆอะ ที่แบบ บอกไงดีอะ ไม่รู้แต่ว่าคือแบบมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ว่าหน้าชัดๆหน้าชัดๆโค้งหน้าชัดแบบตาหูจมูกปากคือชัดมากจริงๆคือคนอื่นมันจะ feel ว่าตี๋ feel ว่าอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีคนหนึ่งที่แบบ ที่ชัดอะ นั่นแหละเดี๋ยวต้องไปศึกษาหาข้อมูลก่อนแป๊บนึงเอาเลยกูนับตั้งแต่วันนี้อึ้งเครอึ้งเคร เมาะเมาะอึ้งอึ้งเครเลยเลยซ้อมรอค่ะ ประมาณนี้ไม่ได้เลย นอกจากอึ้งเครอึ้งเครเมาะเมาะอึ้งอึ้งเครเลย ก็ <laughs> นั่นแหละ ถ้ามีโอกาสก็ อาจจะมา react เพลงเดบิวต์น้อง อันนี้เหมือน feel ว่า pre-release ก็ถ้าได้รับเลี้ยงก็อาจจะมีคอนเทนต์ แต่ว่าก็คือต้องดูในภายภาคหน้าว่าแบบ จะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ อ่ะ วันนี้ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย